เวลาไปเจอเพื่อนเนี่ยต้องมีใครสักคนปวดหลังปวดไหล่ปวดคอ สาเหตุหลักเนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะที่ทุกคนต้องปวด
จริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอาการปวดเนี่ยของคนเราเนี่ยก็มีตั้งแต่นอนยืนเดินนั่งนะคะหมอจิมแต่ว่าก็คือพฤติกรรมที่มันผิดๆที่ทำให้เกิดอาการปวดเช่นเวลาวิ่งรองเท้าไม่ฟิต
อืม
ส้นสูงที่ใส่สูงเกินไป
อืม
ทำให้ยืนแล้วหลังแอ่นเวลายืนนั้นนะอยากสวยอ่ะมันก็ต้องทนอะเนาะ
แต่เราอยากสวย เออ
<laughs> แล้วก็แบบนั่งนานเกินไปถ้านั่งทำงานที่แบบนั่งไม่สวยอ่ะนั่งแบบคอ หยิดเอวนั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เลยทำให้มีอาการปวดได้แล้วพฤติกรรมอะไรบ้างที่มันไปส่งเสริมพวกอาการปวดหรือท่าปวดต่างๆพวกนี้ของคนในสมัยใหม่ละกันในคนในเมืองอ่ะที่ไปทำให้ยิ่งมีการปวดมากยิ่งขึ้น
ใช่ อยู่นานเกินไป
อยู่นานเกินไปก็คืออยู่ในท่าเดิมๆนานเกินไปมันก็เลยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เรามีอาการปวดกับอาการเมื่อย
ใช่
ของกล้ามเนื้อของเราถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วอย่างถ้าเราอยากนั่งเนี่ยนั่งคือต้องนั่งท่าแบบไหนอะที่ดีที่สุด
อย่างที่ดีที่สุดเลยเนี่ยเราควรจะนั่งหลังตรงเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยเราน้ำหนักจะลงมาจาก
อืม
gravity ลงผ่านหัวของเรานะคะแล้วก็ค่อยๆลงไปที่กระดูกสันหลังลงไปที่กระดูกรับน้ำหนักที่อยู่บนก้นที่เรียกว่า ischial คือกระดูกรับน้ำหนักที่ก้นแต่
อืม ครับ
ส่วนใหญ่บางคนมีคนถามว่าเรานั่งไขว่ห้างได้ไหม
สมมติถ้าเป็นแบบเป็นคนทำงานเนาะผู้หญิงอย่างเงี้ยนั่งรถไฟฟ้าวันละ45นาทีแล้วต้องแบบนั่งไขว่ห้างเพราะมันเรียบร้อยปิดมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยเราควรอยู่ท่านั่งไขว่ห้างท่าเดิมตลอดเวลาไหมเลยหรือว่าเราควรเปลี่ยนท่าบ้างขึ้นมายืนบ้างแต่กลัวไม่มีที่นั่งอีกทำไง
นั่งไขว่ห้างอ่ะได้แล้วก็สลับขาค่ะที่จริงอ่ะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยนั่งไขว่ห้างมันสบายนะเพราะว่ามันมีการ
อืม
stretching หรือว่ายืดกล้ามเนื้อก้นเล็กๆค่ะ เรานั่งได้แต่ไม่ควรนานเกิน10นาที
10 นาที
สลับ สลับนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นนั่งสักประมาณ40นาทีแล้วลุกขึ้นมายืนยืนนิดนึงหันซ้ายหันขวาก่อนก็ได้แล้วลงไปนั่งจะได้ไม่เสียเก้าอี้
อ๋อคือเราวางกระเป๋าจองที่นั่งเอาไว้
เออเออนิดนึงแล้วลงไปนั่งก่อนเดี๋ยวหาย
อ๋อเดี๋ยวหาแล้วถ้านั่งสมาธิล่ะที่คนเขาไปวัดไปวาแล้วไปนั่งสมาธินานๆเนี่ยมันทำให้เกิดอาการเมื่อยของข้อกระดูกสะโพกอะไรพวกนี้ด้วยไหม
เออส่วนตัวก็นั่งสมาธิอยู่เหมือนกันค่ะคือการนั่งสมาธิแล้วหลังปวดหลังปวดเข่าเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยโครงของ โซนด้านหลังของเรามันโค้งมากจนเกินไปหรือยืดแล้วหลังมีการค่อมเล็กๆค่ะทีเนี้ยเวลาที่เราต้องแก้ค่ะเราต้องเอาตัวเบาะไปรองที่ก้นให้สูงกว่าตัวของเข่านิดนึงค่ะเพื่อให้หลังเราตรงขึ้นสังเกตดูถ้าสมมุติว่าเราเอาหมอนนะคะหรือว่าอะไรเบาะนิดนึงอะค่ะไปลองที่ก้นหลังของเราจะตรงขึ้นแต่ถ้าสมมุติเราไม่ลองปุ๊บ shape ด้านหลังหรือว่าตัว structure ด้านหลังของเราอะมันจะถูกยืดแล้วก็ตึงแล้วก็จะปวดตรงนี้จะช่วยได้สามารถนั่งได้นานขึ้น
ก็คือมีเบาะที่ไปช่วย support นั่นเอง
ใช่ ใช่
ก็เพราะฉะนั้นถ้ารวมๆเนี่ยพฤติกรรมต่างๆเราสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วกันนะครับเนาะว่า อย่าอยู่ท่าเดิมนานๆสามารถเปลี่ยนร่างกายให้มันมีการยืดของกล้ามเนื้อตลอดเวลาถูกไหมครับและอย่างเช่นถ้าเราจะเล่นมือถือเนี่ยท่าไหนคือดีที่สุดอะไปถึงว่าเล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ หรืออย่างนี้ไปเลย อันไหนดีสุด
ก็ส่วนใหญ่นะคะเราอ่ะจะติดการที่นั่งแบบพอดูข่าวอะไรแบบเฮ้ย เฮ้ยบางทีก็แบบก้มลงไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราปรับได้ก็คืออย่างนี้
อืม
ซ้ายขวาขยับบ้างยกขึ้นนานๆก็
อืม ไม่แขน
เมื่อยแขนอีกขยับบ่อยๆ
อ่า ขยับบ่อยๆปัจจุบันเนี่ยรู้ไหมว่าคนนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยติดมากกว่าการยืนอีก
อย่าอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนาน เหรอคะ
จริงจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดจากที่เรานั่งนานๆสถิติเนี่ยพบว่าคนประมาณ5ล้านคนต้องเสียชีวิตเพราะชอบนั่งนั่งนอนๆไม่ยอมออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เตยแนะนำหน่อยละกันถ้าเราต้องนั่งอย่างเงี้ยตลอดเวลานั่งทำงานเราต้องเปลี่ยนท่าบ่อยแค่ไหนแล้วทุกๆกี่นาทีละกัน
ก็อันดับหนึ่งก็เข้าใจคนที่นั่งทำงานออฟฟิศที่เขาแบบต้องคิดงานแล้วเขาลุกไม่ได้เนาะแต่สิ่งที่อยากให้แบบคนจำและนำไปใช้ก็คือนั่งควรไม่เกิน1ชั่วโมงลุกขึ้นมายืนขยับเขยื้อนข้อต่อกล้ามเนื้อแล้วค่อยลงไปนั่งคิดงานต่อแบบนี้จะดีต่อกระดูกสันหลังของเรา
อืม อ่าก็คือจะลดอาการปวดเมื่อยด้วยแล้วก็ทำให้กระดูกสันหลังของเรามีการขยับเขยื้อนด้วยอันนี้จริงเพราะว่าอย่างตัวหมอสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นคนนั่งหลังค่อมเหมือนกันเพราะว่านั่งออฟฟิศแล้วก็นั่งพิมพ์งานหรือเวลาเจอคนไข้แต่พอหลังๆเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ไปฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วมีเทรนเนอร์เขาก็แนะนำบอกว่าถ้าเราไม่อยากหลังค่อมหรือแกนกลางเราต้องทำให้กล้ามเนื้อของหลังเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงมันก็จะดึง
ใช่
หลังและไหล่ของเราด้วยเนาะทำให้มันตั้งตรงมากขึ้นแล้วก็เวลาแบบนั่งกับคนไข้หรืออะไรมันก็จะ smart ดูดีมากขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วกล้ามเนื้อหลังอะเตยกล้ามเนื้อหลังเราควรออกกำลังกายยังไงบ้างอะครับมีท่าอะไรบ้าง
ถ้าง่ายๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานั่งทำงานออฟฟิศนะคะลุกขึ้นมายืนเปลี่ยนท่า1ชั่วโมงใช่ไหมเราก็แค่หนีบสะบักไปด้านหลัง นับ1 2 3 4 5 6เหมือนกันทีนี้ก็จะเป็นการ retract หรือว่าทำให้กระดูกสันหลังที่ค่อมเนี่ย ยืดได้
อ๋อก็เมื่อกี้บอกว่าด้านหน้าแล้วก็ กลั้นหายใจ
อ่าฮะ
ถูกไหมกี่วินะ
6วิ
6วิกลั้นหายใจ6วิอันนี้คือกล้ามเนื้อของหน้าท้องแล้วคราวนี้กล้ามเนื้อของหลังก็เหมือนกันก็คือดึงไปด้านหลังแล้วก็1
อ่าฮะ ดึงไปด้านหลัง
2 3 4 5 6 โอเค
2 3 4 5 6ประมาณนั้นแล้วก็ไปฟิตเนสด้วยก็จะดีเพราะว่ามันเป็น weight training
อืม
มันจะดีกับทุกคนมาก
เพราะเรามีแรงต้านถูกไหม
ๆใช่เพราะมีแรงต้านถ้าสมมุติว่ามันไม่มีแรงต้านเราขยับให้มีการเคลื่อนไหวมันจะมีการหดตัวของกล้ามเนื้อเล็กๆบ้างอยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือไม่ให้มันมี resistance หรือว่าแรงต้านเพื่อให้เพิ่มความแข็งแรง
กล้ามเนื้อมันก็จะขยายใหญ่มากขึ้นและมีความทนทานแล้วก็พอกล้ามเนื้อทนทานมากขึ้นเนี่ย
ใช่
posture หรือการนั่งของเรามันก็จะแข็งแรงมากขึ้นตามกับกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง
อือฮึ
ดังนั้นอยากจะหายปวดหลังตลอดไปต้อง ทำยังไงบ้างอะเตย
หนึ่งขอท่าสวยๆค่ะ
สวยยังไงครับ
ก็คือเราทำให้ตัว body ของเราอะตรงอะค่ะ keep posture ให้หลัง แบะไปด้านหลังแบบนี้แต่ไม่ต้องมากจนเกินไปนะคะ
อันนี้คือเรานั่งถูกไหมท่านั่งอ่ะท่านั่งอ่ะสมมติเรานั่งอย่างนี้ก็คือตัวตรง
ถ้านั่ง หลังตรง
อืม
นะคะแบบนี้ส่วนถ้ายืนก็ยืนหลังตรงเลยแต่ไม่ต้องแอนหลังนะคะแค่ขอให้ตัวแกนกลางของเราตรงกับแกวิตี้ค่ะ
อืม เหมือนเราเคารพธงชาติไหมครับ
คล้ายๆค่ะแต่ไม่ต้องเกร็งขนาดนั้น
แล้วขาเราต้องแบบชิดไหมเหมือนทหารเลยไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นก็คือยืนตามความกว้างของหัวไหล่ประมาณนี้นะคะ
ไม่ต้องขนาดนั้น อ่าอืม
แล้วก็2ค่ะข้อไม่ติดยึดรั้ง
หมายความว่าไงครับข้อไม่ติดยึดรั้งหักข้อ
ไม่ค่ะก็คือเหมือนเราเคลื่อนไหวให้เต็มช่วงการเคลื่อนไหว
อืม
นะคะเพื่อให้ตัวมุมของข้อต่อเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่สุดถ้าสมมติว่าข้อตรงนี้มันติดยึดรั้งเนี่ยการยืดกล้ามเนื้อที่จะทำของเราเราก็จะยืดได้ไม่สุด
อืมก็คือต้องให้สุด
นะคะ ต้องให้สุดเต็มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อต่อแต่ละข้อค่ะ3อย่านั่งนานค่ะ
โอเค อย่านั่งนาน
เปลี่ยนอิริยาบถทุก1 ชั่วโมง
เมื่อกี้ที่เราบอกตั้งแต่ต้นแล้วถูกไหมคะอย่างเช่นคนที่นั่ง BTS ต้องเปลี่ยนท่าทุก10นาทีหรือว่าอย่านั่งท่าเดิมนานๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนนะครับ
สักประมาณแบบ1 ชั่วโมงค่ะไม่เกินนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าอย่างนั่งไขว่ห้างเนี่ยก็สลับได้ซ้ายขวาสัก10 นาทีค่ะก็เปลี่ยน แล้วก็อีกอันนึงก็คือการยืดกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วเรายืดกล้ามเนื้อเรายืดเองที่บ้านได้ถูกไหม
ใช่ก็คือเรายืดค้างไว้นะคะส่วนตัวแนะนำว่า10 วินาที
10วินาที
ห้ามเจ็บถ้าเจ็บให้หยุดเลยเพราะว่าจะมีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อทำค้างไว้แบบนี้นะคะ
แล้วเราต้องทำทั้งสองฝั่งไหมสมมติยืดฝั่งนี้ต้องทำฝั่งซ้ายด้วยไหมหรือไม่จำเป็นครับก็คือยืดฝั่งที่ตึงเท่านั้นก็พอ
ทำทั้งสองฝั่งค่ะแนะนำก็คือยืดฝั่งที่ตึงมากกว่าและยืดฝั่งที่ไม่ตึงด้วย
อืมต้องความแรงเท่ากันไหมครับ
แค่รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บเพราะว่าข้างที่ตึงมากกว่าเนี่ยจะรู้สึกแบบรู้สึกตึงจัดมากกว่าอยู่แล้วแต่ข้างที่แบบเอ้ยไม่รู้สึกตึงมากก็รู้สึกตึงธรรมดาค่ะประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้ถ้าหลายๆคนอยากมีท่ายืดแบบเวลาตื่นมาแล้วควรมีท่าไหนไหมก่อนที่จะออกไปทำงานข้างนอกหรือก่อนนอนก็ได้เราควร ขยับร่างกายหรือยืดข้อต่อยืดกล้ามเนื้อของเรามีท่าไหนบ้างที่เตยแนะนำอะครับ
ก็คือในส่วนตัวแนะนำว่าถ้าตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งยืดเลยก็ให้เราไปเดินสักประมาณ 2-3 นาทีหรือ10 นาทีก่อนเพราะว่าตอนนอนเนี่ยเราตัวโครงสร้างต่างๆ resting เนาะมันหดรั้งมากๆถ้ายืดทันทีเนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บหรือตึงมากๆได้ให้เรามีการเดินลงน้ำหนักกันก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ยืดกล้ามเนื้อขาค่ะน่องหลังล่างและถึงคอค่ะ
อืม โอเค
เป็นการพรีแพร์แบบร่างกายในแต่ละวัน
ท่าเป็นท่าไหนบ้างอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นคอนะคะก็ก้มลงตรงก่อน อย่างนี้
อืม
ดึงลง
ค้างไว้10วิเหมือนเดิม
ค้างไว้10วิเหมือนเดิมใช่
ครับ
ใช่แล้วก็เอียง ดึงค่ะ
ถึง
ใช่ทำซ้ายขวา
ซ้ายขวาครับ
ซ้ายขวาค่ะ ก้มด้วยค่ะ
ก้ม
โหตึงไหมหมอจิม
ตึงนะครับ
<laughs> ตึงเหมือนกัน
อ่าโอเค
โอเคแล้วส่วนของหลังล่างก็คือเหมือนเราเตยแนะนำว่าให้นั่งเหยียดขาค่ะแล้วค่อยๆเอามือไปแตะปลายเท้า
ไม่ถึง
อย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆทำไม่ต้องฝืนนะคะแล้วก็ไม่ต้องรีบด้วยเพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาถ้าเกิดฝืนมากเกินไปอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้
อืม
นะคะ แนะนำว่าก่อนนอนก็ให้ทำค่ะ
ท่าเหมือนกันเลยเหรอครับ
ถ้าเหมือนกันเหมือนว่าก่อนหลังจากตื่นนอนอ่ะพรีแพร์กล้ามเนื้อละ
อืม
เพื่อที่ไปดำเนินชีวิต ในทุกๆวันเนาะทีเนี้ยก่อนนอนเราก็ คล้ายๆว่าคูลดาวน์เขาหน่อย
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็นอนแล้วก็จะหลับสบาย